สวัสดีครับอยู่กับผมวิษณุมาลาศรีนะครับจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize จำกัดเองครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ท่าเรือมารีนาแอนด์โบเทอร์คลับนั่นเองครับ จังหวัดนนทบุรี วันนี้นะครับเรามีภารกิจสำคัญนั่นก็คือการฉีดพียูโฟมใส่ทุ่นเรือที่เป็นทุ่นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งทุ่นตัวนี้ครับเจ้าของแจ้งว่าเกิดปัญหาการรั่วซึมนะครับ ซึ่งไม่ทราบว่ารั่วซึมมาจากด้านไหนนะครับ แต่ทางเรานะครับสันนิษฐานว่าเกิดจากการรั่วซึมที่รอยเชื่อมนั่นเองครับเพราะว่าตัวทุ่นเนี่ยเป็นอลูมิเนียมไม่เกิดสนิมนะครับ ก็น่าจะไม่สามารถเกิดการรั่วซึมได้ แต่ก็มีจุดอ่อนที่รอยเชื่อมของทุ่นนั่นเองครับ ส่วนขั้นตอนการทำงานและอุปสรรคจะมีอะไรบ้างรอตามเราชมนะครับ และขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการเอียงเรือมาด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำการเจาะ พี โฟมเนี่ยตามระยะการกั้นห้องของทุ่นนะครับ สังเกตได้ว่าทุ่นเนี่ยนะครับเกิดการรั่วซึมนะครับ พอเราทำการเจาะเข้าไปเนี่ยก็มีน้ำไหลออกมา ตอนนี้เราเจาะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงล่วงหน้านะครับ น้ำยังไหลออกไม่หมดเลยแสดงว่ามีการรั่วซึมเข้าไปเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับ ขนาดเป็นทุ่นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ ก็ยังเกิดการรั่วซึมได้นะครับ ถึงแม้ทุ่นจะไม่เป็นสนิม ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากรอยเชื่อมต่อของแต่ละทุ่นแต่ละช่วงนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่ทำการเจาะนะครับ เราจะไม่สามารถฉีด พี ยู โฟมเข้าไปในทุ่นได้นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ พี ยู โฟมของเราเนี่ย ไม่เกิดการขยายตัวหรือการขยายตัวไม่สมบูรณ์แบบนั่นเองครับผม นี่คือขั้นตอนแรกของการทำงานนะครับ ครับตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็ได้ทำการฉีด พี ยู โฟมเข้าไปแล้วนะครับ โดยเริ่มจากทุ่นทางด้านขวาที่เห็นนะครับ รูแรกนะครับ ที่เราเจาะไว้ทั้งหมดทุ่นนี้มีประมาณห้ารูนะครับ เราเจาะตามระยะการขยายตัวของเนื้อโฟมครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการฉีด พี ยู โฟมของเรานั้นจะเต็มทุ่น ตลอดความยาวของทุ่นนั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามารอดูตอนโฟมเต็มทุ่นนะครับว่าจะเป็นยังไง เราติดตามรับชมได้เลยครับ ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานฉีดพีโฟมใส่ทุ่นเรืออลูมิเนียมลำนี้นะครับ โดยขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะทำการตัดแต่งโฟมส่วนเกินด้วยการเจียนะครับ แล้วก็เป็นการเจียเปิดผิวให้อลูมิเนียมครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็จะเก็บงานด้วยน้ำยาอีพ็อกซี่ครับเพื่อป้องกันการรั่วซึมเข้าไปในรูที่เราเจาะฉีดนั่นเองครับผม และหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเรื่องงานฉีดพีโฟมแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทุ่นแบบนี้โป๊ะต่างๆ หรือแม้กระทั่งถังพลาสติกนะครับ ก็สามารถติดต่อเราช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนะครับผม และก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวิษณุมาลาศรีจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize จำกัดต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ